ถ้าฉัน พูดผิดก็ช่วยบอกที
Stop me if this is incorrect.
พวกอัลบาเซียกับ
Farouk al-Bashir and the P L R seized power in Iran almost the same day as the earthquake.
พวกพี แอล อาร์มันยึดครอง อิหร่าน ในวันเดียวกันกับวันที่เกิดแผ่นดินไหว
They become a threat. A few weeks later, we send in fifty thousand Marines to take them out.
ไม่กี่ สัปดาห์ต่อมาเราก็ ส่งนาวิกห้า หมื่นนายเพื่อเข้าไป เก็บ มัน
We go to war in Iran.
จะมาสอนประวัติศาสตร์หรือไง นายมีส่วนร่วมในการล่าอัลบาเชียยังไง
Al-Bashir? That's a broad question.
นั่นเป็นคำถามที่โคตรกว้างเลยได้เดี๋ยว
Well, then I will
ผมจะเล่าให้คุณฟังเอง ภารกิจแรกของนายคือ ในช่วงแรกหน้าที่ของฉันคือการทำ บี บี เอ หลังจากการโจมตี ทางอากาศที่เทหรานแล้วแกทำไปทำไม
Battle damage assessment. Why were you doing that?
It's procedure.
ก็ทำตามขั้น ตอนแค่หา
We were looking for high-value targets Fast Air was supposed to hit.
เป้าหมายที่สำคัญ ที่สุด
So far as I can tell, you have a great history of following procedure.
แต่นายดูเหมือน คนที่ไม่ทำตามขั้นตอน เลยนะ ช่วยเล่าเกี่ยวกับนักบินร้อยโทโคบี้ฮอกกินให้ฟังหน่อยสิ
Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins.
ที่เป็นนักบินขับ
She was an F eighteen pilot.
เอฟ สิบ แปดอะ
She?
เธอเหรอ ไม่รู้จักเลย
Don't know her. As you went
แต่เขาได้รับมอบหมายให้ จู่โจมทาง
she took part in an airstrike on Al-Bashir.
อากาศที่อัลบาเชียนะ ฮอกกินเราได้รับสัญญาณ
Hawkins, we just got raised to alert one.
เตือนภัยระดับหนึ่งเลยนะ
Plans have changed.
แผนที่วางไว้ทั้งหมดเปลี่ยนหมดแล้ว
We're launching now.
เรา ต้องไปตอนนี้ เคส แจ้งว่าเราเป็นหน่วย
C A G says we're special today.
พิเศษในงานนี้ เราจะไม่ได้มานั่งดื่ม
We're not on station for some Whiskey Delta ground support.
วิสกี้บนเกาะแล้วนะเราต้องบินไปช่วยภาคพื้น เออ แล้ว ก็แดสจะแจ้งรายละเอียด
Dask is gonna fill us in airborne, but we are flying a strike mission over Tehran
ให้เราฟังอีกทีตอนออกบินนะแต่ที่แน่ๆเป็นภารกิจโจมตีทางอากาศเหนือสนามบิน
into Mehrabad Airport.
สรุปสั้นๆเลยก็คือเขาน่าจะเจอ
Elint has sat images.
ตัวอัลบาเชียแล้ว
They think they know where Al-Bashir is. So,
เพราะฉะนั้น ก็ทำให้เต็มที่นะฮอกกิน
get your fangs out, Hawkins.
วันนี้เราจะมาล่าเหยื่อกัน
We're hunting big game today. That's pretty much it.
ภารกิจเราก็มี แค่นั้นแหละ
There's Iranian bogeys in the air already.
แล้ว อีกอย่างพวกอิหร่านก็ขึ้นบินแล้วด้วย
Pucker factor nine point seven.
สภาพอากาศวันนี้แม่งระดับ เก้าจุดเจ็ด ฟุกอัลบาเชียน่าจะ ถึงวันที่โชคร้ายของ
Al-Bashir is about to have a really bad day.
มันแล้วแหละ โอเคได้เวลาลุยของเราแล้ว
Okay, let's rock and roll.
ปิดฝาครอบนั่นที Shark สี่หก ตอนนี้คุณเป็นเครื่องบินลำที่สอง รับทราบ โอเค รบกวนตรวจเช็คเบรกและปีกให้ผมหน่อย ฮอกกิน คุณได้ยินผมชัดเจนใช่ไหม เครื่องและปีกเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน โอเค เยี่ยม หันไปดูด้านขวาหน่อยสิ โอเค ต่อไปเช็คระบบอาวุธและระบบ เอช เอ็ม ดี โอเค ทุกอย่างพร้อมใช้การ ลองไปเช็คปืนดูสิ โอเค ปืนพร้อม ไปเช็คจรวดต่อเลย จรวดติดตามเป้าหมายได้ดี ต่อไปไปเช็ค flare ต่อเลย โอเค ระบบอาวุธทุกอย่างพร้อมใช้การหมด เยี่ยมไปเลย โอเค บินสูง บินต่ำ ขอให้คุณโชคดีกับภารกิจที่คุณทำ ไปกันเลย ลุยกันเลย พร้อมนะ ไปได้สวย เครื่องยนต์ก็ดีเยี่ยม สปีดก็โคตรดีเลย เอาล้อขึ้น Shark สี่หก ตรงไปทาง สองเก้าศูนย์ ทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยน Shark สี่หก นี่คือ Shark สี่สอง ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ทางด้านขวาของคุณ Shark สี่หก นี่คือ Heavy สองหนึ่งสอง เป้าหมายอยู่ห่างออกไป แปด ไมล์ เรามีแนวบิน Angel สามหน่วย กำลังไต่ระดับจากทางตะวันตกเฉียงเหนือของคุณ ตั้งแนวบินไปที่ สามหนึ่งศูนย์ Shark สี่หก ทราบแล้ว ตั้งแนวบินไปที่ สามหนึ่งศูนย์ Three Angel สี่สอง บินตามมาเลย บินฝ่าขึ้นแนวเมฆไป อากาศค่อนข้างปั่นป่วน รับทราบแล้วเปลี่ยน Shark สี่สอง ตอนนี้เรดาร์เราตรวจพบศัตรู บินมาด้วยความเร็วสูง รอรับแรงกระแทกเลย อาจเป็นเครื่องบินสองลำ ใช่เหรอเวนเอ้ย เดี๋ยวละศัตรูมันคือศัตรูเตรียมเข้าปะทะหันซ้ายอีกหน่อยหันซ้ายอีก ชาร์กสี่หกพวกมันแยกตัวกันตอนนี้เรากำลังเข้าปะทะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขวา สองหนึ่งสองเรียกชาร์กสี่หกตอนนี้เรากำลังเข้าปะทะกับเครื่องบินศัตรูสองลำที่แนวหลังของแองเจิลอยู่ รับทราบแล้วเวลาแล้วฮอกกิน โอเคตอนนี้ศัตรูปล่อย flare บ้าเอ้ย แม่งดีดความเร็วทิ้ง มันได้แนวหกนาฬิกาเราแล้ว ให้ตายเสียฮอกกินมันอยู่ไหนแล้ว ดูมันไว้ฮอกกิน แย่แล้วศัตรูล็อกปล่อย flare เร็ว เขา track เราอีกแล้ว เป้าหมายล็อก ปล่อย flare โอ้เชียแล้วมันยิงปืนสามสิบมิลใส่ โอเคเราเดี๋ยวไว้เดี๋ยวฉันดีดความเร็วทิ้ง จ้องมันไว้ เอาละจังหวะนี้แหละฮอกกินยิงมันเลย Fuck two ยิงได้สวยมาก Spat one อย่าแล้วศัตรูมาอีกทางสิบสองนาฬิกา ตรวจพบศัตรูทางหกนาฬิกา ตอนนี้ฉันไล่หลังมันอยู่เตรียมพร้อมไว้เลย ยิงมาเลยฮอกกิน Fox ทู งานดีมากฮอกกิน Fox ทู บ้าเอ้ยมัน flare สัตว์เร็วเอ้ย ปล่อย flare ปล่อย flare บ้าเอ้ยมันยิงปืนกลใส่ แม่ง ฉันมองไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหนวะ ฮอกกิน เตรียมยิงนะ เอาละนั่นแหละ สวยงาม เยี่ยมไปเลย ศัตรูศัตรูทางหกนาฬิกาบินต่ำ Fox ทู สวยงาม Splash วัน Heavy สองหนึ่งสองนี่คือ Shark สี่หก ทำลายศัตรูไปแล้วหลายลำ รับทราบสี่หก เรากำลังไปที่สองแปดศูนย์ภารกิจต่อไปน่าจะเป็นการทิ้งระเบิดที่จุดเดิมเดี๋ยวนะทำไมฉันมีการแจ้งเตือนที่เรดาร์ นั่นไงเพื่อนเราเอง จิ้ว ปล่อยไฟก็ไม่พ้นหรอก <laughs> อย่าแล้วเราเสีย Shark สี่สองไป ทางหกนาฬิกามันเล็งเราอยู่ เป้าหมายล็อก ปล่อยไฟ โอ้โหสองลำ มันแท็กเราอีกแล้ว ปล่อยไฟ โดดไปวะเชี่ยจะโดดผ่านไปเลย <laughs> เป้าหมายล็อก ปล่อยไฟ ตั้งรับไว้ทางหกนาฬิกา เอาละมันโผล่ไปทางขวาเรา เอาละจังหวะนี้ละฮอกกิน โดนไหมวะโดนสวย ยิงได้ดี Splash One ด้านหลังมีอีกตัวหนึ่ง ยิงจรวดใส่ไหม โอ้โหปล่อย flare รัวๆเลย ยิงจรวดไป โดนไหมวะ เชียมึงเลี้ยวหลบได้ อีกลูกหนึ่งไป ปล่อย flare อีก อีกลูกหนึ่ง ไม่รอด Good kill เงี้ยว Battlefield สาม ภาคนี้เป็นภาคที่ ชอบที่สุดแหละกับการขับเครื่องบิน ตัดกลับมาที่ภาคสี่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะภาคนั้นเขาเน้น multiplayer เนาะเออ Heavy สองหนึ่งสอง นี่คือชาร์จสี่หก ตอนนี้เรากำลังเข้าแนวจู่โจม ทราบและเปลี่ยน นี่คือบูลด็อกสามสามกำลังบินสองลำเข้าเสริมแนวจากทางเก้านาฬิกาของคุณ แย่แล้ว ตอนนี้เราตรวจพบเครื่องแซมจำนวนมากที่สนามบิน แย่แล้ว เราเสียบูลด็อกสามสองไป ฮอกกิน สวิตช์ไปใช้กล้องเล็งภาคพื้น แล้วกำจัดพวกมันซะ Heavy สองหนึ่งสอง นี่คือสี่หก ตอนนี้เรากำลังบินเข้าพื้นที่ที่เป้าหมายอยู่ เปลี่ยน รับทราบ คุณมีสายอยู่กับหน่วยภาคพื้นที่ชื่อว่า Ripper หนึ่ง อยู่ในพื้นที่ และ Striker สองหนึ่ง และสองสอง กำลังบินทิ้งระเบิด เจ แดม เร็วๆนี้ เวทเอ้ย พวกมันยิงมาทีๆ พวกเราก็ร่วงกันจะหมดแล้ว สี่หก เปลี่ยนไปใช้ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด เอาละฮอกกิน เปลี่ยนไปใช้ระบบโจมตีภาคพื้นได้ เอาละ mark เป้าหมายไปที่จรวดแซม ล็อกเป้าหมายแล้วยิงได้เลย เอาเชิดไม่ตาย What the hell โดนเข้าเต็มเต็มโดนเข้าเต็มเต็มยิงได้สวยมาก โอเค ไปตรงนี้ต่อ เร็วเข้าฮอกกิน ยิงฐานแซมให้หมดก่อนที่ฝูงบินเราจะไปถึง สี่หก นี่คือ Ripper หนึ่ง ตอนนี้เราตรวจพบรถขนน้ำมันขับเข้าไปที่รันเวย์ Striker สองสอง เรากำลังลากเลเซอร์ชี้เป้าให้คุณ ทราบและเปลี่ยน สี่หก ทราบแล้ว โอเค ฮอกกิน ไปใช้อินฟราเรด แล้วก็หามันให้เจอ สี่หก อ้างอิงจากตึก terminal มีเครื่องบินกำลังเข้ารันเวย์แล้วตอนนี้ Shark สี่หก เห็นเครื่องบินลำหนึ่งอยู่ใกล้ radar tower Tracking ปล่อยระเบิดไปแล้ว สวย Nice shot โอเค ตรงนี้อีกลำหนึ่ง ปล่อยระเบิดไปแล้ว สามวินาที บึ้ม โอเค สุดท้าย รอ โอเค บึ้ม Good hit good kill ชาร์กสี่หกตรวจพบเครื่องบินออกจากบังเกอร์ และกำลังพยายามจะ take off ทราบและเปลี่ยน สี่หกรับทราบ ฮอว์กิน อาอิงสามบังเกอร์หลัง ที่อยู่ตรงข้ามเทอร์มินอล
Use infrared and laser for Striker two two. That's it. Hold on 'em. Direct hit.
นี่ริปเปอร์หนึ่ง มีเครื่องบินเจ็ตกำลังขึ้นรันเวย์แล้ว
Good kill. That's the last one.
นี่ริปเปอร์หนึ่งพบพาหนะสามคันกำลังขับอยู่บนรันเวย์ นี่อาจจะเป็นเป้าหมายของเรา เปลี่ยน ชาร์กสี่หกเตรียมพร้อมรอทำลายเป้าหมาย เมื่อยืนยันเป้าหมายสำเร็จทราบและเปลี่ยน รับทราบ โอเค ฮอว์กิน เตรียมใช้เลเซอร์ล่อให้บูลด็อกสามสามได้เลย ริปเปอร์วันเรียกเฮฟวี่สองหนึ่งสองเราพบยานบินหนึ่งลำกำลังบินเข้ามาด้วยความเร็วต่ำ ความสูง ห้าศูนย์สอง ไม่ทราบว่าตรวจพบหรือไม่ เปลี่ยน พบแล้วมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ และดูเหมือนจะมุ่งตรงไปทางแนวรถนั่น สี่หกนี่คือริปเปอร์วัน เราต้องรอพวกมันออกมาจากรถก่อน เพื่อให้เรายืนยันเป้าหมาย รับทราบบูลด็อกสามสามเราจะลากเลเซอร์แนวยิงให้ ทราบและเปลี่ยน รับทราบคำสั่งกำลังตั้งแนวบินแล้ว ไอ้พวกนั้นเป็นพวก พี แอล อา อย่างแน่นอน เปิดฉากโจมตีได้
Paint the area. Three three is standing by. Roger. Two seconds.
พวกมันกำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ยิงได้สวยโดนเขาเต็มๆรับทราบและเปลี่ยน มีศัตรูเหลือวิ่งหนีอยู่ คุณสามารถโจมตีได้เช่นกัน รับทราบ รับทราบสามวิ ยิงได้สวยมาก ริปเปอร์วันเรียกทุกหน่วย ตอนนี้หน่วยภาคพื้นของเรากำลังยึดสนามบินแล้วตอนนี้ หยุดการโจมตีภาคพื้นทางอากาศได้ เปลี่ยน รับทราบ ปิดกล้องภาคพื้น แล้วบินกลับเรือของเรากัน โอเค
Heavy two one two. Shark four six egressing out of target area.
ได้เวลาบินกลับบ้านกัน รับทราบ มุ่งไปทาง สี่ศูนย์สี่ แล้วระวังแนวบินให้ดี เมื่อคุณบินถึงน่านน้ำแล้ว เลิกกัน